เสียงหวีดร้องของเทอร์โบมาแต่ไกลเลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับผม วันนี้ครับนำมาให้ชม5หัวลากครับท่านผู้ชมครับและจับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชมครับกับชุดนี้ที่ขึ้นมาครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม ซับโสพลเบอร์10ครับท่านผู้ชมครับซับโสพลเบอร์10ที่ผมคอยเฝ้าติดตามนะครับอยากจะถ่ายให้ได้อีกสักครั้งหนึ่งในช่วงฤดูน้ำหลากปีนี้วันนี้ได้เจอแล้วด้วยครับท่านผู้ชมครับ และที่สำคัญครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับยังเป็นหัวเรือทั้ง5ลำที่เป็นหัวเรือลากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับแจ้งข่าวด้วยท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็น4ลำแล้วนะครับเป็น4ลำแล้วน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับตอนนี้ใช้4ลำลากนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ชุดที่กำลังจะขึ้นมาแล้วตามกันขึ้นมาอีก วันนี้ครับสมการรอคอยผมติดตามนะครับเคยได้รับเรื่องราวข่าวสาร ว่า ซับโสพลเบอร์10นะครับกัปตันเรือสวยด้วยนะครับแล้วก็เก่งด้วยนะแล้วชอบอยู่ทางฝั่งทางด้านติดกับโป๊ะนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับอยากจะถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับวันนี้ได้เจอแน่นอนแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นมาพร้อมกันครับทีมงานซับโสพล มีเรือโยงหน้า5ลำกระเตงข้าง2ลำหรือ1ลำและตรงท้ายอีก1ลำช่วงนี้ยังเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับที่นำขึ้นมานำเสนอในวันนี้แต่ณปัจจุบันณขณะนี้ เหลือโยงหน้า4ลำกระเตงข้าง1ตรงท้าย1เดี๋ยวผมจะกลับไปถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ปริมาณของน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นที่น่าดีใจนะครับเอาใจช่วยพวกพี่ๆ เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าไปด้วยกัน และชุดนี้ครับท่านผู้ชมยังเป็นชุดที่ตื่นเต้นเร้าใจ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยจับตาดูตอนที่พี่ๆเขาเลี้ยวตัดชุดนี้เสียงเทอร์โบเสียงเครื่องยนต์หนักมากๆนะท่านผู้ชมครับเสียงหวีดร้องของเทอร์โบเนี่ยมันแน่นอนจริงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพอจบไปเนี่ยผมว่าต้องวิ่งไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะท่านผู้ชมครับเทอร์โบหอยโข่งนี่น่าจะแดงเลยนะท่านผู้ชมนะหวีดปี๊ดเลยเหมือนอย่างตอนต้นไลฟ์ที่ผมนำขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ พูดกันไปนะเดี๋ยวให้เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ซูมเข้าไปจับตาดูทางซ้ายมือนะครับทรัพย์โสพลเบอร์10ลำนี้นะครับที่อยู่ทางซ้ายเลยนิ่งมากๆนะครับนิ่งมากๆและก็เข้าทางด้านซ้ายอยู่เป็นประจำ ฝีมือทักษะความชำนาญผมว่า เต็มร้อย เกินด้วยนะท่านผู้ชมหัวใจเกินแน่นอนเกินร้อยแน่นอนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มีความสามารถมากมายผมติดตามมานานเคยถ่ายกันได้นะครับแล้ว มีคนบอกว่ากัปตันน่ะ กัปตันสวยด้วยนะครับเอ๊ะเราก็พยายามจะซูมไม่เห็นนะครับเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกัน ได้เห็นความสามารถผมจะพยายามซูมให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วอยู่ใกล้ด้วยอยู่ทางฝั่งซ้ายเดี๋ยวเราได้เจอกันขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามรับชมอยู่กับผมตั้งแต่ฤดูน้ำหลากนะครับในทุกๆปีนะครับจะมีช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักมาบรรจบกันที่สามแยกวังน้ำวนหน้าวัดพนัญเชิงใครอยากเห็นเป็นอย่างไรใครอยากรู้เป็นอย่างไรดูผมมาหลายต่อหลายเดือนดูกันมาเป็นร้อยคลิปอยากมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อยุธยายินดีต้อนรับครับไหว้พระชมเรือกินก๋วยเตี๋ยวเรือให้มันอร่อยด้วยนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูที่สนามวังน้ำวนเซอร์กิตดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ตัดพาเข้าท่านผู้ชมมาสู่สนามวังน้ำวนเซอร์กิตครับท่านผู้ชมครับอาจจะได้พูดได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเอาแล้วถึงจังหวะที่วังน้ำวนเซอร์กิตของเราได้รับการมาเยือนของทีมทรัพย์โสพลครับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่มีกัปตันที่มีทักษะ ความสามารถมากด้วยประสบการณ์ครับจังหวะนี้จะเป็นเช่นไรนะพี่ๆครับเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันเสียงเข้ามาใกล้เรือเข้ามาใกล้วันนี้ผมอาจจะปล่อยเสียงเลยพวกเครื่องยนต์แต่ละลำเล้าทุกลำครับท่านผู้ชมขวามือไปแล้วคู่หนึ่งทรัพย์โสพลเบียดออกไปแล้วครับกลางนี่ลำใหญ่สุดนะครับแล้วดูเบอร์10ถลายไปกับน้ำแล้วเบอร์10ถลายออกไปแล้วนะครับฉีกซ้ายออกไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหชุดนี้ผมบอกแล้วถึงบอกว่ามันเล้าใจในช่วงฤดูน้ำหลากครับซ้ายขวาครับจับตาดูกันเลยท่านผู้ชมครับเต็มจอแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมปล่อยเสียงยาวๆเลยนะท่านผู้ชมให้ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เสียงเทอร์โบและได้เห็นกันจะโอ้โหท่านผู้ชมขวามือละไม่ได้เลยท่านผู้ชมดูตีคู่กันขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วซ้ายเล่าโอ้โหชิดเลยนะท่านผู้ชมติดเลยนะครับทรัพย์โสพลเบอร์10นะนั่นเห็นเลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูทักษะความสามารถนะครับของกัปตันจะประคองออกมาให้ห่างจากตรงโป๊ะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตตรงนี้ ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์เอาใจโอ้โหดูท่านผู้ชมเบอร์10ทรัพย์โสพลทรัพย์โสพลฝืนกลับมาก่อนฝืนกลับมาก่อนติดเลยนะท่านผู้ชม ดูเสานะครับของโป๊ะนะท่านผู้ชมไปแล้วเสียงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมดูไปด้วยกันครับไป ปล่อยเชือกกันมายาวๆเลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เป็นไงท่านผู้ชมเสียงเครื่องเล้าๆเลยเห็นอยู่ตรงนั้นครับกระเตงข้างหนึ่งลำนะครับแล้วก็ตรงท้ายแล้วก็มีกระเตงที่อยู่ด้านท้ายด้วยนะท่านผู้ชมเห็นเขียวๆไหมครับเขียวๆครับนั่นที่อยู่ข้างๆกับเรือโป๊ะนะครับ วิท่านผู้ชม พี่สลังเรือนะครับเมื่อสักครู่เห็นแวบๆนะท่านผู้ชมนะกำลังหมุนหมุนหมุนนะครับให้เชือกของลำของโป๊ะแต่ละลำนั้นเข้าต่อกันให้ดีนะมีพี่สั่งเรือคอย control วิ่งดูอยู่ครับโอ้โหชุดนี้นั่นนะครับผมจิ๋วๆท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่ครับจิ๋วๆเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเป็นพี่ๆสลังเรือนะครับอยู่ประจำตามจุดของเรือโป๊ะนะครับและก็ตรงท้ายครับ ถอนออกมา1ลำแล้วนะครับนี่กระเตงข้างถอนมาแล้ว1ลำ แล้วก็อีกลำหนึ่งทรัพย์โสพลเบอร์19นะครับกำลังจะถอนออกอีก1ลำ เข้ามาได้เต็มตัวแล้วครับนี่ทรัพย์โสพลเบอร์19แล้วก็ทีมงานทรัพย์โสพลทั้งหมดเลยทั้งชุดครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับวาดมาแบบนี้ครับสวยงามเลยนะครับ วันนี้กราบขอบคุณทีมงานเรือโยงทรัพย์โสพลทุกลำเลยครับผมเข้ากันสวยงามจริงๆครับ เข้ากันสวยงามพร้อมเพรียงรวดเร็วทรงพลัง และมากด้วยทักษะจริงๆครับผมเห็นการทำงานเป็นทีมครับ ชุดนี้ครับเห็นการทำงานเป็นทีม เข้าอย่างรวดเร็วนะครับแล้วดูครับข้างหน้าทิ้งโค้งไปแล้วนะครับวันนี้สมใจนะครับ สมใจกับการเฝ้าติดตามทรัพย์โสพลเบอร์10นู่นนะครับเห็นไกลริบๆนะครับนู่น เทโค้งไปแล้วนะครับเข้าสู่โค้งห้าห้องไปถึงสะพานปรีดีธำนงแล้วมุ่งหน้ามุ่งตรงออกวังนางคำนะครับแล้วเดินทางไปสู่อำเภอนครหลวงต่อไปนะครับสมาชิกเคยถามผมอะไรที่มันหมุนอยู่ติ้ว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 นะครับอยู่บนเรือนะครับเรดาร์น่าจะเป็นเรดาร์นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณของวิทยุด้วยวิทยุสื่อสารเขามีวอนะมีวิทยุวอคอยสื่อสารกันนะครับเห็นมีพี่เขาคอมเมนต์ถามผมมานะครับว่ามันคืออะไรนะครับไอ้หมุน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 นะครับ เมื่อปีก่อนนู้นผมเคยทำก็ได้ความว่ามันคือเสาสัญญาณนะครับผมเอานำมาตอบให้ในท้ายคลิปนะครับวันนี้ขอบคุณเรือโยงทุกท่านทุกลำนะครับแล้วก็กราบขอบคุณพี่ๆที่คอยเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องจนช่วงท้ายของฤดูน้ำหลากแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ชุดหน้าชุดนี้เอาเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับผมมาอยุธยากันมาดูด้วยตัวท่านเองครับ